สวัสดีครับ ผมกันกันตถาวรนะครับ วันนี้เป็นหนึ่งวันครับที่ผมจะต้องเข้าออฟฟิศมาเพื่อเคลียร์งาน แต่โดยปกติแล้วผมก็จะขึ้นลิฟต์อยู่ฝั่งนี้ แต่วันนี้มันจะไม่เหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่า The Icon House ของเราครับได้ทำการขยายครอบครัว ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายมากมายทั่วประเทศเยอะขึ้น 2-3 เท่า เพราะฉะนั้นครับ The Icon House ของเราจึงขยายใหม่และใหญ่กว่าเดิม บริเวณชั้นล่างตรงนี้นะครับเป็นห้องรับรองสำหรับตัวแทนจำหน่ายทุกท่านครับซึ่งสามารถรองรับคนได้เป็นร้อยคนเลยมาถึงบริเวณชั้น 2 กันบ้างครับซึ่งชั้นนี้เราก็จะมีห้องรับรองขนาดย่อมแต่ละห้องก็สามารถรองรับคนได้ประมาณ 10 จนถึง 15 คนนะครับสำหรับตัวแทนจำหน่ายที่อยากจะใช้สามารถติดต่อที่ The Icon House ได้เลยนะครับ มาดูสตูดิโอกันครับนี่ ต้องมีรหัสนะจ๊ะ สตูดิโอนี้ครับสามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวใครจะถ่ายคลิปต่างๆไปต้องมีตำแหน่ง dealer ขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถใช้ได้นะฮะไปดูซิเขาถ่ายอะไรกัน สินค้าขายดีบูมโกโก้เก้าอี้ตัวนี้ที่คุณเห็นในรายการคนต้นแบบ 2022 นั่นเองนะฮะเฮ้ยเราทำขายดีไหมเอากำไรไปสมทบมูลนิธิรถใหม่ของกันกันถาวร ในขณะเดียวกันครับในบริเวณชั้น 3 จะมีห้อง private zone ครับสำหรับตัวแทนจำหน่ายระดับ Wisdom ขึ้นไป สามารถมานั่งประชุมงานกันคุยงานกันในทีมฮะเราสามารถรองรับคนในห้องนี้ได้ประมาณ 10-15 คนนะฮะมาจนถึงบริเวณชั้น 3 นะครับนี่คือห้องการเรียนรู้ที่จากเดิมเราสามารถรองรับได้ประมาณแค่300 คนครับแต่นี่เราทำใหม่ครับรองรับได้มากถึง500 คนเลยทีเดียวแต่ลองถอยมาดูครับบริเวณตรงนี้ครับผนังนี่ลากไปถึงข้างบนที่เป็นฝ้าครับใช้เวลาทำมากกว่า 3 เดือนครับซึ่งเป็นวัสดุพิเศษที่สามารถป้องกันไฟได้ใช้งบประมาณไปถึง 1 ล้านบาทอันนี้คือเวลระดับสูงอันนี้คือ 4 คนซึ่งจริงๆแล้วคนละเวลพูดจริงๆนะ และมาถึงบริเวณชั้น 4 นะครับนี่คือบริเวณ fitness center ถ้าคุณเป็นตัวแทนระดับ Wisdom ขึ้นไปสามารถมาใช้ได้ครับ เรามีเทรนเนอร์ส่วนตัวให้กับคุณด้วยนี่คือเทรนเนอร์ป๋องนะครับกำลังถูก train โดยเทรนเนอร์ของที่นี่คือพี่อ้นนะครับสวัสดีครับพี่อ้นครับ คนนี้แข็งแรงมากนะครับไม่เจ็บ ไอ้ยา และสิ่งที่เห็นนี่คือโต๊ะทำงานของข้าพเจ้าเองนะครับไม่ต้องสืบเลยแดงล้วนๆและของที่ชื่นชอบครับเป็นของสะสมต่างๆนะตรงนี้นะฮะ เวลาที่พวกเราทำงานกันเรานั่งกันอยู่ตรงนี้แหละนี่คือทีมลูกหมู3+1 ตัวทีมนี้ทำอะไรนะคอนเทนต์ใช่ไหม อ้าวกูคุยกับใครเนี่ย ทีม production ของเราอยู่ตรงนี้ครับนี่ไม่ว่าจะเป็นงานตัดต่อ งานภาพนิ่ง งานวิดีโอ งานที่มีประโยชน์ และงานที่ไม่มีประโยชน์เราก็ทำทั้งสิ้น เฮ้ย สนุกสนานหน่อยดิ เฮ้ยตึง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  บ้าบอบ้าบอ เราก็จะมีตารางในการทำงานของเราทั้งหมด ไม่มีเวลาว่างให้กูพักเลยนะ นี่พี่แจงครับหัวหน้าทีม production ครับ และนี่คุณเป็นใครครับเนี่ยลูกวิตตี้ โอ้โห แมสเมิร์ก็ไม่ถอดเลย และนี่คือบริเวณโต๊ะประชุมนะครับที่เราใช้ประชุมกัน internal วางแผนกันว่าเราจะต้องทำงานอะไรกันบ้างในสัปดาห์นี้ หรือวันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างครับ และมาถึงไฮไลท์ครับบริเวณชั้น 5 นี่คือ Wisdom Lounge นะครับตัวแทนระดับ Wisdom ขึ้นไปสามารถมาใช้บริการได้ครับ มาถึงจะเห็นโต๊ะพูลก่อนเลย ซึ่งสั่งทำพิเศษนะครับ มีโลโก้ของ The Icon ด้วย แล้วก็มีน้องคอยให้บริการด้วยนะครับ น้อง CS ของเรานี่เองสวัสดีนะฮะนอกจากโต๊ะพูลแล้วครับเรายังมี home theater ขนาดใหญ่ครับดูจอซะก่อน พร้อมจบครบห้องของ Big Boss พออยู่ตรงนี้ ห้องเขาสวยนะ แต่เขาไม่อยู่วันนี้เขาไม่ค่อยทำงานหรอก อ้าวนี่ไง Big Boss ผมขยันทำงานไงที่ผมบอกไงทำงานไม่พักเลยวันนี้เขาไม่ค่อยทำงานหรอก
วันนี้เขาไม่ค่อยทำงานหรอก
สวัสดีพี่
ได้ยินหมดแล้ว
โอ้โหการแสดงลงทุนไปเท่าไหร่บอกได้ไหมพี่
ถ้ารวมหมดเลยก็300กว่าล้านแล้วครับ
300 กว่าล้าน เพื่อตั่วแทนทั้งหมดเลยนะพี่พออยากจะพูดอะไรถึงตัวแทนทุกคนไหมครับเชิญครับ
ใช ก็อยากจะบอกว่าทั้งหมดอ๋อยัง
หมดเวลาแล้วครับ โทษทีโทษทีโทษทีหยอกเล่นไงเชิญครับพี่
ทั้งหมดที่เตรียมเอาไว้ครับ ก็เพื่อพวกเราทุกคนจริง ๆ นะครับ อยากจะให้มันเป็นสิ่งที่ได้ใช้ในชีวิตจริง ๆ เพื่อพัฒนาหรือเพื่อยกระดับชีวิตของเราเนี่ยให้มันดีขึ้น เพราะการจะเป็นนักธุรกิจมืออาชีพนักธุรกิจที่ดีเนี่ยมันต้องมี connection ที่ดีมีสายสัมพันธ์ที่ดีในการจะประกอบธุรกิจมันจะได้